สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angel Tarot นะคะ หรือหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะเป็นการเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คำพยากรณ์ดวงประจำเดือนเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ Facebook ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะ สำหรับชาววันเสาร์นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คนวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่เจ้าชะตานะคะ เป็นไพ่สิบถ้วย สิบถ้วยหมายถึงครอบครัว คนรัก อาหารการกินขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ คนวันเสาร์เป็นคนใจดีใจบุญนะคะ มีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เรียกว่าชอบทำบุญนะคะ รวมถึงคนวันเสาร์เป็นคนที่กินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ใจใหญ่สายเปย์เหมือนกันนะ คนวันเสาร์นะคะเอ่อได้ไพ่หกเหรียญประกบตัวนะคะ ก็เรียกว่าคนวันเสาร์ดวงจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หน้าที่การงานก็เรียกว่าดวงมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูนะคะ มีคนคอยอุปถัมภ์ มีคนคอยช่วยเหลือนั่นเองนะคะ รวมถึงการงานของคนวันเสาร์นะคะ มีดวงของการเดินทางนะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจาสิ่งต่างๆนะคะ อาจจะไม่สำเร็จนะคะ หรือว่าไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้เสียทุกอย่างนะคะ เรียกว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาอยู่บ้างนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ เรียกว่าต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ จึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ รวมถึงคนวันเสาร์นะคะ มีไพ่แฮงแมนนะ เดือนนี้ก็เรียกว่าอาจจะอยู่ในสถานะนะคะ หรือสภาวะที่ถูกมัดมือชกนะคะ เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปากอึดอัดใจทุกข์ใจนะคะ บางคนเหนื่อยกับงานเบื่องาน อยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงานนะคะ หรือใครบางคนนะคะ ที่ทำงานเกี่ยวข้องในเรื่องของแพทย์หมอพยาบาล งานดูแล งานรักษานะคะ งานขายประกันนะคะ ก็เรียกว่าจะถูกโฉลกกับดวงของตัวท่านนะคะ เรียกว่าจะไม่มีผลนะ เรียกว่าอาจจะมีคนที่เขามีความทุกข์ใจ อึดอัดใจ กังวลใจ มีเรื่องไม่สบายใจ เข้ามาขอคำชี้แนะ เข้ามาขอคำแนะนำ เข้ามาขอคำปรึกษาจากตัวท่านนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ แฮงแมนตกตำแหน่งนะคะ ที่ทำงานนะคะ ก็เรียกว่าใครบางคนเหนื่อยๆกับงานเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะ กับปัญหากับสิ่งต่างๆ ที่ดูเหมือนจะมีเข้ามานะคะ รวมถึงใครบางคนนะ อาจจะต้องแบบอยู่ในสถานะที่เรียกว่า ถูกมัดมือชกอ่ะตกกระไดพลอยโจรไปกับเขาก็ได้ด้วยนะคนวันเสาร์ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารนะคะการค้ำประกันนะคะหนังสือสัญญาสิ่งต่างๆระมัดระวังในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลังด้วยนะถูกแทงข้างหลังนะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องหงุดหงิดใจบ้างหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดแล้วก็หวังเอาไว้นะคะคนวันเสาร์นะคะจะทำอะไรควรจะมีที่ปรึกษามีคู่หูนะคะหรือตัวเรานะคะก็อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลอื่นได้ได้เป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะ อัศวินไม้เท้านะคะก็เรียกว่ามีดวงของการเดินทางนะการได้รับข่าวดีหรือใครที่ตกงานว่างงานอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้งานนะ อัศวินไม้เท้านะคะถ้าในเรื่องของการค้าขายนะคะก็เรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการที่แบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะเรียกว่าค้าขายอยู่กับที่ไม่ได้นะคะอาจจะต้องขายที่นู่นบ้างที่นี่บ้างนะคะต้องมีในเรื่องของการเดินทางนะเดินทางแล้วจะได้ตังค์นะคะเดินทางแล้วจะได้รับข่าวดีนะคะ ราชินีไม้เท้านะคะก็บ่งบอกในเรื่องของการพูดคุยการติดต่อการเจรจาสิ่งต่างๆนะคะมีบ้างปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆนะคะที่อาจจะแบบมามาทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดใจเกิดขึ้นนะ หนึ่งถ้วยนะคะหนึ่งถ้วยก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะหนึ่งถ้วยเป็นไพ่ของการที่แบบการได้รับข่าวจากแดนไกลด้วยนะหนึ่งถ้วยมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้นะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยนี้ก็เรียกว่าคนวันเสาร์นะไม่ค่อยจะพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่สักเท่าไหร่นะคะหรืออาจจะไม่ค่อยพึงพอใจนะคะกับสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคนวันเสาร์เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาก็จ่ายไปนะคะรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะเพราะว่าคนวันเสาร์นะคะบางคนก็เรียกว่าใช้เงินเกินตัวใช้เงินเก่งนะคะใจใหญ่ใช้เงินไม่ค่อยคิดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะจะจับจ่ายใช้สอยอะไรวางแผนจัดการสิ่งต่างๆให้ให้เป็นอย่างดีด้วยนะบางคนมีดวงของการที่อาจจะต้องแบบซ่อมรถนะคะหรือว่ารีไฟแนนซ์รถก็ได้ด้วยนะคะในช่วงนี้นะอัศวินไม้เท้าขึ้นมานะคะเรียกว่าการเงินอาจจะหมดไปกับการซ่อมรถซ่อมแซมที่อยู่ที่อาศัยนะคะหมดไปกับการที่แบบต้องต้องดูแลผู้ป่วยนะคะภายในบ้านนั่นเองนะหรืออาจจะหมดไปกับ บุตรบริวารลูกหลานนะคะแต่เรียกว่าคนวันเสาร์หาเงินเก่งนะการเงินการเงินเรียกว่าไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามาแต่ก็ใช้เก่งด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะความรักดูเหมือนคนวันเสาร์นะคะถ้าเป็นคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะสิบถ้วยกับหนึ่งถ้วยมีดวงของการตั้งครรภ์การให้กำเนิดนะคะคนวันเสาร์มีลูกยากเหมือนกันนะมักจะมีปัญหาในเรื่องของมดลูกนะคะท้องยากแท้งง่ายนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่ก็ดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ รวมถึงนะคะคนวันเสาร์นะ ถ้าเป็นคนโสดนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักเหมือนกันนะได้พบรักกับคนที่เขาเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะหรือพบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีความรักที่เป็นความลับด้วยนะคะบางคนมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะบางคนนะคะก็เรียกว่าเออ อยู่ในสถานะที่เรียกว่ามีความรักที่เป็นความลับนะคะเรียกว่าอาจจะยังเปิดเผยไม่ได้นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันเสาร์นะคะมักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบท้องลำไส้นะปวดท้องโรคกระเพาะกรดไหลย้อนนะคะจะเกี่ยวข้องกับมดลูกนะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะหรือบางคนนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหลังหมอนรองกระดูกนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องเลือดตกยางออกนะคะบางคนจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการผ่าตัดด้วยนะหมอฟ้าแนะนำว่าคนวันเสาร์นะคะให้มีในเรื่องของการบริจาคโลหิตนะคะการทำบุญกับโลงศพทำบุญกับคนตายทำบุญกับคนพิการนะคะ รวมถึงนะคะถ้าสิบดาบนะอาจจะมีในเรื่องของการการปลูกฝีการฝังเข็มนะคะการฉีดยาก็ได้ด้วยนะคะ หรือใครบางคนมีดวงของการที่แบบอาจจะต้องพบแพทย์พบหมอนะคะ คนวันเสาร์ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะหมอฟ้าแนะนำว่าลองซื้อลอตเตอรี่จากคนพิการนะอาจจะมีโชคอยู่บ้างนะคะตัวเลขจากคนตายตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะจะมีเลขสาม มีเลขหนึ่ง มีเลขหก นะคะที่จะให้โชคนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงนะคะของคนวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ